สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะบ่ายวันนี้ก็มีทัวร์มาอีกแล้ว โอ้โห
ตัวเล็ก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 
นะทะเบียน 1724 นะเลขสวยอีกแล้วนะฮะจากกรุงเทพมหานครนะครับผม นะเท่ากับว่าเป็นคณะรถตู้นะฮะทัวร์ที่2นะที่เดินทางมาในวันนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะฮะโชคดีจริงๆนะวันนี้ลุงพลอยู่ที่ทุ่งนานะทุกคนนะครับ
พี่ก้องจิกหน้าที่กล้องแล้วก็ยิ้ม
สงสัยอดีตเคยขายก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพี่เสือไปต้อนรับ FC ก่อนนะครับผม
สั่งได้ฟังก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับมากี่ท่านฮะ
อ๋อพอดีผมมาแวะดูเฉยครับผม
อ๋อครับผม
มีอะไรทานบ้างครับเนี่ย
<laughs> ดูก่อนก็ได้ครับผม
เดี๋ยวจะออกให้
ทางนี้ทำอะไร โอ้โห
สวยไหมเสือสวยไหม
เกิด อะไรขึ้นนะฮะ
ของพ่อเปา
ป๊า
แม่ของพ่อเปานี่ของพ่อนิ่มนะ
ด
โอ้ผู้ชายก็เลือก
อันนี้น่ะเขาเลือกให้เมื่อคืนนี้เด้อของเสือน่ะเสือ
เข้าเซ็ตเลยเดี๋ยวสมอนใส่แม่ จะได้สวย
คนเลือกให้ถ้าไม่ชอบใจก็เปลี่ยนนี่เอาของเสืออันนี้นะคะ
เสือก็เลือกแล้วเหรอ
ของลุงจิมมี่ไม่มีใครเลือกก่อน
ไม่เห็นครับ
ใช่อยากได้สีนี้เหรอเขาเลือกพี่นวัดก็ได้
อยู่ตรงครัวหรือเปล่าอยู่ตรงครัว
เบอร์เล็ก
<laughs>
L เองใหญ่นะเบอร์ L
แม่คำสายร้านแตกแล้ว
อันนี้คือ
แตก
มาจากไหนใครให้มาหรือว่ายังไงใครอุดหนุน
คุณสมรชัยพร
คุณสมร
นี่ พี่สมร
จากประเทศ
จาก
ชัยพร
สหรัฐอเมริกา
อเมริกา
สำราญชัยเดช
นึกว่าสมอนนี่ โหใจดีจังเลย
โมแมนสมรนี่นะ
ใช่
ให้ YouTube ทุกคน
ไปยืนเป็นหุ่นอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋
นี่
ทีนี้
สมอนเดินมาสมอนเดินมา
อ ให้คนละชิ้นคนละชิ้นคนละตัวเนาะ
เดินมาเดินมาเดินมา39หมุน
ดูกล้องยายก่อนนะ
ดูแล้วอ้าว
พ่อเปาเลือกเสื้อบ่
โอ้ยมีการ
หมุนหมุนยายหมุน
ดูหน้ายายเหมือน
อันนี้
โอ้สวย
ป้าฮันนี่เหรอ
อันนี้เหมาะแล้วกับฮันนี่เนี่ย
ฮันนี่เหมาะใช่ใช่
เออใช่กางเกงใส่ก็ได้ดอกป้าฮันนี่หนูดูแล้ว
อันนี้ของจิมมี่ใช่ไหมครับ
ซื้อเสื้อให้
ลุงจิมเอาแบบไหน
เอาแบบนี้นี่
ไซส์ไม่น่าจะได้
ใช้ไม่ได้ต้อง
ย่าจะใส่
ใช้พิเศษ
แม่ครูล่ะ
ไซส์ผมไม่น่าจะมี
หยวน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 เนาะหยวนหยวน
ไม่มีเหรอ
ลุงจิมก็เอาไปเลยของ
ไม่มีมีแต่ไซส์ L ไซส์ L ผมจะไปใส่
แม่แต่แบบแม่มันสวยอ่ะแม่
อ๋อ
เออเจ้าก็เอาแบบนี้ละไป
มันอยู่ที่คนสวยไม่สวยนั่นน่ะ
เออ
ป้าพี่ก็
มันอยู่ที่คนใส่
โอ้โห
คนนึกว่าจะใส่แต่งามแห้ง
โอ้โห โอ้โห เอายืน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 
กันเลยเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
อ้าวพี่ จิม
โอ้
เอายืนกันที่ใครจะสวย
ไม่
มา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 
ถอดแล้ว
แม่คำใสเข้าหน่อยแม่คำใสเข้าหน่อยเร็วเร็วเต็มร้านเลย
นวลยายสมอนถอดแล้วพี่นวัดล่ะ
รวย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  อีแม่
มันไม่มี
ไปอยู่ใกล้ป้าฮันนี่ผู้
ไซส์
โอ้โหทางนู้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะเอา
เออนั่นแหละเต็มกล้องก็จะตอบมาแล้ว
สดสดเลย เอาบังหน่อยบังหน่อยไอ้แม่แม่
บังหน่อยบังหน่อย
แม่มาหน่อยแม่แม่มาบังหน่อยแม่
บังหน่อยบังหน่อย
เอ อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หนึ่ง
ไม่ต้อง
หนึ่ง
ไม่ต้องบังว่ะ
หนึ่งสอง
นั่นแหละดีแล้วดีแล้ว
หนึ่งสอง
อย่าให้เธอมาทางนี้เธอมาทางนี้
ร้านแม่คำสายแตกแล้ว
หนึ่งสองสาม action
เธอโอเค ดีเลยอ่ะเธอไปทางนู้นโอเค นี่แหละนี่แหละ
สวย
โอเค
โอ้ยร้อนแท้เนาะยายเอ้ยหนาว
ก็ขอขอบคุณนะพี่สมรนะ
แบบนี้ยังเหลือไหมนี่
น้องมน
ยังเหลือไหม
เหลือ
แม่แบบนี้ยังเหลือไหมแม่
นี่เหลือ
นี่นะ
ขอบพระคุณคุณสมรนะฮะจากอเมริกาด้วยนะครับ
ไปเลือกเลยค่ะของ
ดูอยู่ดูอยู่ครับ สวยครับ
สามมนมาเลย
หมุนครับหมุนครับ จิกหน้ามาตรงครับ จิกหน้ามา จิกจิกรู้จักไหมจิกหน้า
บังหมดเลย
จิกหน้าไม่รู้จักจิกหน้าเหรอ จิกจิกเอาไปหน้าตายเลยจิกหน้ามาเออ
ด้วยนะคะ
เอาหมุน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 
ได้นะ
โอ้
อ่ะ
ยเลยเป็น
สวยนะคะใส่
อามนไปเลือกแล้วแล้วมามามาไปเลือกไปเลือกไปเลือก
อันไหนแม่ภาพแข็งแรง
หนึ่งชิ้นแบบไหนก็ได้
นะคะ โชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นะคะอันนี้นางสีดามาค่ะ
นางสีดา
จ้านางสีดามาแล้วค่ะมาถอยไม่นิดนึงลูก
อย่างอีก
ถอยมาข้างหลังหน่อยนะว่าจะตะเลิดกล้อง
โอ้ยงาม
นางสีดากับนางกุลา
อันนี้ก็ชิบหายแต่หนีแม่คนกำลังใส่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยคืองามก็หนูนี่นะเพื่อนอันเพื่อตัวสั้นๆน้อยๆน่ะแบบนี้ก็ได้นี่
เออ
รุ่นนี้สวยจังเลยน้องมนต์ต้องรุ่นนี้
รุ่นนี้สวย
ยังไม่มีชื่อเนาะ
เออใช่
เออ สวยสวย
เยอะเลยลูกสั้นจะเธอนี่
โอ้ยนี่อันนี้ของแม่หมอนนะคะ
อันนี้ของแม่หมอน อันนี้ของแม่ออฟ
อันนี้ของแม่ออฟว้าวสวยจังเลยเป็นกางเกงเหรอคะเนี่ย
กางเกง
ป้าคำสายแล้วของปุ๊น่ะ
ปุ๊อยู่ที่นี่ปุ๊ยังไม่มาก็เข้ากล้องหน่อยครับปุ๊
ให้เจ้าภาพเห็น มาเข้ากล้องให้เจ้าภาพเห็น
แม่มีใครบ้าง คะแม่
น้องวิวเด้
น้องวิวจะใส่ กางเกง
อ๋อ
เออกางเกงกระโปรงอ่ะ
ได้อยู่ค่ะ
เหมือนแม่ออฟนะ
กางเกงหรือผ้าถุง
ใส่ได้มาเลือก
เอากางเกงดีกว่าค่ะมันจะได้ง่าย
เออ ใช่ใช่จะได้เดินเหินสะดวกคล่องแคล่ว เออ นี่นี่ตัวนี้สวย นี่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 
สวยเฮ้ยนี่แม่เลือกให้หนูเลยเหรอคะแม่เลือกให้เลยค่ะ
แม่
ยาย
ยาวมีตรงนี้นี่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 
โอ้
ลายสวยโอ้ยไม่ใช่เยอะแล้ว
โอ้เป็นกางเกงใช่ไหม
จับปุ๊บสวยเลยเพราะว่าตัวนี่สีนี้ก็ลายลิซ่านี่ก็สวยลายเยอะนั่นสวยที่สุดแล้วสวยแล้วก็ตัวนี้ก็สวย
เอาเสื้อแขนยาวมาให้หน่อยป้ามี่ป้ามี่ยายมี่เสื้อแขนยาวมาให้หน่อย
ของแม่ทินอยู่ตรงนั้น
ไปมันเสื้อลายตัวเจ้าไป
เอาปูเข้าไป เข้ากล้องเลยแม่
อยู่ในนี้
เข้ากล้องเข้ากล้อง
คนสวย
อายายเอาของปูมา
ยายเอาเสื้อค่อยมา
ของปู
อืม
เออเสือ
สีนี้แหละ
เสือ
เอาใส่เร็ว
แม่คำสายมีใครบ้างคะแม่
เขาให้
เอาถือให้สามคนแป๊บหนึ่งจะเข้ากล้องไปเอาเสื้อให้เจ้าภาพก็เห็นก่อน นี่นะฮะพี่เสือเลือกตัวนี้นะครับ
จะเสื้อแล้วแต่จะ
นี่ตัวนี้
อ๋อแต่
เคยลองแล้ว
แต่ว่า
มันพอดี
ทุกคนต้องใส่สีขาว
สีเข้ากับ
เออ
พี่เสือ
แล้วก็ใส่สี
เหมือนนายกอบตใช่ไหม
ให้
นี่นะฮะ
อายุหุ่นนะแม่
Free size นะเอว30
เอาหมุนมันถูกหน่อยสิกระเป๋า
กางเกงใส่ไม่ได้
โอ้มันได้ถ้า27
เป็นกางเกงใส่ไม่ได้เหรอ
กางเกงใส่ไม่ได้อยากได้กางเกง
สีกระสามมนนะสวยนะเขาเรียกสีไอ้อะไรเม็ดมะขามอ่ะ
โป้งอะปูอะไรอยู่ในหุ่นนี่ก็
สวยนั่นน่ะ
เอานี้เนาะ
เออ สวย
แม่เอาผืนนี้นะแม่
จ้าก็
นี่ขอบคุณเจ้าภาพอะไรเนี่ย
นะคะเนี่ย
คุณแม่สมรอเมริกา
ขอบคุณ
แล้วก็คุณสำราญไซยเดชนะคะ แล้วก็อะไรอีก
ร่ำรวยค่ะ
อีพ่อฟื้นน้องชายคนไหนอะไรนะ
สวย
ฮะ
หนูชอบชมพู
สุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์
ชัยวงศ์
ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ
ปุ๊ปุ๊ขอบคุณ
จ้าขอบคุณ เช็คดูกี่ตัว
ขอบคุณคุณสมรชัยพร
เดี๋ยวนะพ่อฟื้นจดให้หน่อยเด้อ
สวย สวยไหมสวย
โอ้ยจดเอาโลด
ได้แล้วเด้อของ
เจ้า
จดชื่อเอาว่าใครบ้าง
สมุนให้เขาลง
โอ้ย10 นาทีแล้วลูก
เอาสมุดมาเดี๋ยวก็ให้
ช่องนี้ก็ว่า
ขอบคุณค่ะพี่เสือ
ได้แล้วนะคะ
ขอบคุณคุณแม่
ให้แม่ออฟจดให้เพราะว่าแม่ออฟ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ท่านได้มีน้ำใจนะฮะให้ความเอื้อเฟื้อยูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะทุกคนทุกช่องนะบางท่านไม่ได้ให้ของไม่ได้ให้อะไร แต่ท่านก็นะมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่โดยการรับชมโฆษณาดูคลิปให้นะโอ้โหนี่ก็คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นที่ดีที่เดียวในโลกจริงๆนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมสิครับบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับ TP Skin TP Coffee ซีบัคทอมพลัสเบต้ากูแคร์ TP โกโก้แล้วก็เสื้อโปโลอีกหลายรุ่นนะครับผม 0927947526 นะครับ สวัสดีครับ